ดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับอยู่ใน พระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดนะครับ
ขอรับเราเถิด เรามิได้ทำร้ายผู้ใด เรามิได้ชวนผู้ใดให้ทำชั่ว เรามิได้เอาเปรียบผู้ใดเลย ข้าพเจ้าพูดเช่นนี้มิใช่เพื่อจะปรักปรำท่าน เพราะข้าพเจ้าบอกแล้วว่า ท่านทั้งหลายอยู่ในใจของเราทีเดียว จะตายหรือจะเป็นก็อยู่ด้วยกัน ข้าพเจ้าพูดอย่างไว้ใจท่านมาก และข้าพเจ้าภูมิใจ เพราะท่านทั้งหลายจริงๆ ข้าพเจ้าได้รับความชูใจอย่างบริบูรณ์ และในความยากลำบากของเราทุกอย่าง ข้าพเจ้าก็ยังมีความปิติยินดีอย่างเหลือล้น
เอเมนนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับก็ ในพระวจนะของพระเจ้ามีอยู่สามข้อด้วยกันนะครับแต่ว่าให้ความหมายเยอะมากทีเดียวนะครับเวลาเราอ่านพระคัมภีร์ถ้าเรา มองดูโดยความตั้งใจของผู้เขียนว่าผู้เขียนเขียนไปถึงใครแล้วก็ต้องการสื่ออะไรเนี่ยจะช่วยให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในตอนนี้ข้อสองเริ่มต้นบอกว่าขอรับเราเถิดแสดงว่าเขาไม่รับเปาโลถูกไหมครับเปาโลเป็นผู้นำที่ ไปตั้งคริสตจักรที่โครินธ์นะครับที่เมืองโครินธ์แล้วก็ การไปตั้งคริสตจักรที่นี่เนื่องจากโครินธ์นั้นมี เรื่องความผิดบาปอยู่มากนะครับเป็นเมืองศูนย์กลางของอารยธรรมเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องทุกเรื่องที่เป็นเรื่องชั่วๆทั้งหลายก็อยู่อยู่ที่นี่นะฮะงั้นคนที่มารู้จักพระเจ้าในเวลานั้นเนี่ยก็เป็นคนที่มาจากที่นี่แหละครับเพราะฉะนั้นจะมีหลายเรื่องที่เป็นวัฒนธรรมเดิมที่นำเข้ามาในคริสตจักรเปาโลก็เลยต้องแก้ไขนะฮะโดยบอกว่ามีอะไรบ้างที่ไม่ถูกต้องตามหลักการในทางของพระเจ้าแล้วก็ ความจริงที่มีในชีวิตของเราเราควรจะรักกันและกันควรจะห่วงใยกันและกันเสริมสร้างทำทุกสิ่งให้ดีนะครับเปาโลพยายามสอนคริสตจักรที่นี่อยู่หลายครั้งนะครับแล้วก็ มีการพูด เหตุผลเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วก็ คนเหล่านี้เนื่องจากวัฒนธรรมที่เขามีนั้นเขายังไม่อยากเปลี่ยนในหลายเรื่องนะฮะพี่น้องเปลี่ยนชีวิตคนง่ายไหมครับ เปลี่ยนชีวิตคนไม่ง่ายนะฮะพูดเป็นเป็นร้อยครั้งก็ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าคนไม่ใช่เปลี่ยนง่ายๆเราเองเราก็ไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะในโดยเฉพาะเรื่องที่เรารู้สึกว่าเป็นความชอบส่วนตัวเราบอกให้ใครเปลี่ยนความชอบส่วนตัวในบางเรื่อง พูดนานมากเลยเขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นในหลายๆครั้งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ เกิดขึ้นเป็นปกติในการเปลี่ยนชีวิตของคนนะฮะเปาโลพยายามพูดกับคนเหล่านี้หลายคนแล้วก็พูดโดยที่มีพระเจ้าที่เป็น ผู้ที่อยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายแล้วก็อยู่ท่ามกลางคนที่เป็นผู้เชื่อทุกคนถูกไหมครับไม่ใช่เป็นเปาโลเองที่บอกเขาว่าให้เปลี่ยนอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าเป็นผู้ที่เข้ามาในคริสตจักรเป็นผู้ที่เป็นพระกายของพระเจ้านั้นพระเจ้าปรารถนาสิ่งไหนเปาโลก็บอกสิ่งนั้นนะฮะ คงไม่สามารถบังคับใครได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็สื่อสารให้คนฟังว่า เรื่องราวในพระวจนะของพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้เนื่องจากโครินธ์เขามีเรื่องอยู่เยอะมากนะฮะเขาก็ไม่ยอมรับแล้วก็หาทางปฏิเสธเปาโลในหลายๆรูปแบบวิธีการง่ายๆที่คนทำกันในปัจจุบันนี้ก็คือว่าพยายาม discredit คนที่เป็นผู้พูดถูกไหมฮะ ถ้าเรา discredit เขาได้เราก็ไม่ต้องทำตามสิ่งที่เขาอยากจะบอกถูกไหมครับงั้นโครินธ์เนี่ยก็พยายาม discredit เปาโลอยู่หลายๆเรื่องเปาโลเป็นใครมีจดหมายแนะนำตัวไหมแล้วก็เปาโลก็ยังเป็นคนต๊อกต๋อยอยู่เป็นคนที่ ยังไม่ได้มีใครช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตยังต้องทำงานหาเลี้ยงชีพอยู่เลยยังเป็นคนที่ ดูเหมือนไม่มีใครให้ค่าอะไร สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่บอกกับเปาโลนะฮะจนเปาโลเนี่ย พยายามแก้อยู่หลายครั้งสุดท้ายก็ต้อง ถอยตัวออกมาเพราะว่ารู้สึกว่ามันหนักหนาสาหัสเกินไปนะฮะอันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นอันนี้เปาโลก็ยังห่วงใยคริสตจักรที่โครินธ์นะครับก็พยายามเขียนจดหมายบอกว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ควรจะแก้ไขสิ่งต่างๆมากมายนะแวะกลับไปเยี่ยมเยียนอยู่หลายครั้งนะครับ จนจดหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นจดหมายที่เปาโลบอกกับโครินธ์บอกว่าขอรับเราเถิด <laughs> คือด้วยความรู้สึกว่าบอกมาหลายเรื่องแล้วทำไมยังไม่ยอมเปลี่ยนทำไมยังรู้สึกว่าข้าพเจ้าเป็นศัตรูของท่านหรือข้าพเจ้าบอกกับท่านในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นความจริงทำไมท่านเห็นข้าพเจ้าเป็นศัตรูพี่น้องเคยเห็นไหมเวลาเตือนใครแล้วรู้สึกว่า เขาไม่ชอบคือไม่มีใครชอบนะครับเวลาที่ถูกคนต่อว่าไม่มีใครชอบเวลาที่คนถูกว่ารู้สึกว่าเขาเขาทำผิดบางอย่างหรือว่า สิ่งที่เขาทำนั้นไม่ดีแล้วต้องแก้ไขเนี่ยโดยเฉพาะเวลาที่พูดแล้วมันมีชุมชนที่มันอยู่ร่วมกันหลายคนอะไรแบบนี้นะฮะงั้นคนที่โครินธ์ก็เลยปฏิเสธเปาโลนะครับแล้วก็ไม่ยอมให้เปาโลนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของเปาโลในเวลานั้นนะครับเปาโลก็ต้องเขียนจดหมายไปบอกเขาแล้วก็ด้วยข้อความประโยคแรกที่ขึ้นมาบอกว่าขอรับเราเถิดนะให้รับเราเถิดนะฮะ อันนี้ขอรับเรามีคือเปาโลพูดด้วยความจริงใจนะครับ เอ่อเวลาที่ท่านมีปัญหากับใครเนี่ยสิ่งที่ท่านทำท่านทำยังไงนะฮะ เวลาคนปฏิเสธท่านหรือเวลาคนเข้าใจท่านผิดท่านทำยังไงครับ ทางใครทางมัน <laughs> ใช่ไหม ถูกเปล่า โดยเฉพาะถ้าท่านท่านพูดมาปีหนึ่งแล้วอะทำยังไงครับ ก็ทางใครทางมันมันจะยุ่งกันทำไม <laughs> กูอุตส่าห์บอกมาเรื่องหลายรอบแล้วบอกมาแล้วบอกมาอีกพูดแล้วพูดอีกพูดตั้งหลายครั้ง <laughs> พูดจนไม่รู้จะพูดยังไงพูดปากเปียกปากแฉะก็ทำยังไงอ่ะก็ก็ทางใครทางมันก็แล้วกันก็ไม่ต้องมายุ่งกัน แต่วิธีของเปาโลเนี่ยเปาโลไม่ได้ทำอย่างนั้นนะฮะเปาโลบอกว่าขอรับเราเถิดคือพยายามอธิบายด้วยความจริงใจด้วยความปรารถนาดีจริงๆภาพเป็นเหมือนกับถ้าพี่น้องฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์ใน วันอังคารถูกไหมครับก็จะมีคำสอนพระเยซูคริสต์ที่พระเยซูอธิบายทุกเรื่องนะฮะพยายามอธิบายแล้วอธิบายอีกใครที่มาต่อว่าพระเยซูใครที่มาพยายามจับผิดพระเยซูพระเยซูอธิบายแล้วอธิบายอีกอธิบาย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 เยอะมากอธิบายจริงๆนะฮะเพื่อให้คนเหล่านั้นมีความเข้าใจแล้วก็อธิบายด้วยความตั้งใจจริงๆนะฮะเป็นแบบเดียวกับวิญญาณหรือว่าเป็นชีวิตของคนที่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตเราไม่ปรารถนาตัดผู้ใดผู้หนึ่งออกไปจากคนคนของพระเจ้าในการนี้ที่มาคริสตจักรถูกไหมฮะ ในพระคัมภีร์จึงบอกไว้บอกว่า พระเจ้าทรงรักคริสตจักรคริสตจักรนั้นเป็นเหมือนพระกายของพระเยซูคริสต์แล้วก็จริงๆเท้าความไปถึงเรื่องของการเป็นสามีภรรยาว่าสามีรักภรรยานั้นเหมือนกับพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรในความหมายคืออะไรครับคือไม่มีการตัดคนใดคนหนึ่งออกไปนะครับสามีภรรยาคือว่าพระเจ้ากับคริสตจักรตัดกันไม่ได้แล้วก็ในทางของพระเจ้าพระเจ้าก็ไม่ได้ตัดใครด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากว่าเราจะตัดพระองค์เองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะฮะงั้นขอรับเราเถิดในความหมายคือว่าไม่ได้ไม่ได้คิดว่าต้องทางใครทางมันคือหลายๆครั้งก็ทางใครทางมันในในวิธีการของโลกแบบนี้เลยทางใครทางมันอยู่แล้วถูกไหมครับหรือว่าในในภาพที่เกิดขึ้นว่าถ้าเปาโลมีสิทธิอำนาจเนี่ยเปาโลก็จะบอกบอกกับคนเหล่านั้นว่าพวกนี้กบฏ พวกนี้ไม่ยอมรับสิทธิอำนาจแล้วก็จะจัดการกับคนเหล่านี้ถูกไหมครับแต่เปาโลไม่เคยบอกกับโครินธ์ว่าโครินธ์กบฏกับเปาโลนะครับพี่น้องลองฟังดูดีๆในหลายๆเรื่องเนี่ยมีเหตุการณ์ที่คนมีสิทธิอำนาจบอกว่าคนเหล่านี้กบฏคนนู้นกบฏคนนี้กบฏ โครินธ์นี่กบฏชัดเจนถ้าในนิยามของการคำว่าการกบฏเพราะว่าปฏิเสธสิทธิอำนาจถูกไหมครับแต่ว่าเปาโลเนี่ยไม่เคยใช้คำนี้กับ โครินธ์เลยนะครับแล้วถ้าเราดูในพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ยในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยคำนี้พบน้อยมากนะครับและคำว่ากบฏเนี่ยใช้เฉพาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพวกอิสราเอลที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วเวลาพูดถึงในเหตุการณ์ต่างๆพี่น้องลองไปค้นคำว่ากบฏในพระคัมภีร์ใหม่ดูก็ได้นะครับจะมีคำคำที่ใช้อยู่ไม่กี่คำไม่ถึงสิบคำและส่วนใหญ่เป็นการ refer back ไปถึงเหตุการณ์ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารที่เป็นพวกอิสราเอลที่กบฏต่อพระเจ้านะฮะในในเหตุการณ์อันนี้เนี่ย วิธีการที่เปาโลพยายามจัดการหรือพยายามแก้ไขคริสตจักรที่โครินธ์เนี่ยด้วยด้วยท่าทีแห่งความเป็นผู้นำที่มีใจเหมือนที่พระเจ้าอยากจะให้มีเนี่ยสิ่งที่พระเจ้าเปาโลบอกก็คือว่ารับเราเถิด มันแตกต่างจากคนในโลกนี้จริงๆนะคนในโลกนี้ก็ปฏิเสธก็ทิ้งไปก็ตัวใครตัวมันพูดแล้วพูดอีกถูกไหมมีสิทธิอำนาจก็จัดการเลยถูกไหมครับเปาโลไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับเปาโลบอกว่าขอรับเราเถิดพี่น้องมีใจอย่างเปาโลได้ไหมครับ <laughs> ลองคิดมีวิญญาณแบบเปาโลดีไหมครับคือมีมีคนหลายๆคนที่ผิดพลาดเราก็ผิดพลาดเหมือนกันมีใครไม่เคยผิดพลาดบ้าง ถูกไหมครับในความรู้สึกคือมันเป็นความปรารถนาดีขอให้คนเขาเข้าใจสิ่งนี้ก่อนว่าเรารักปรารถนาดีกับคนเนี่ยเราจะไม่สูญเสียใครไป จริงไหมแต่แต่ถ้าเราเราไม่เข้าใจสิ่งนี้มันมันจะมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นมากมายที่มันเกิดขึ้นในชุมชนคนของพระเจ้าโดยเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่นะโดยความจริงใจตั้งใจดีนะแต่ว่าปัญหาคือว่าหลายครั้งเราเราอาจจะ มีมีหลายเรื่องที่มันไม่ไม่ได้สิ่งเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจัดการกับมันได้จริงๆอะไรแบบนี้แต่เปาโลใช้วิธีการตอบสนองคือว่า ช่วยรับเราเถิดช่วยรับข้าพเจ้าหน่อยโดยไม่ได้ถือตัวไม่ได้อะไรเลยนะแม้ว่าคนเรานั้นเขาทำผิดกับเปาโลนะเปาโลขอรับข้าพเจ้าเถิดนี่ใช้ความหมายอัศจรรย์มากเลยพี่น้องมีคนเป็นอย่างนี้ด้วยเนาะโอ้คริสเตียนเป็นอย่างนี้ได้นะ ถ้าถ้าทำผิดจากนี้พี่น้องอาจจะต้องมาคิดดูใหม่ว่าตกลงเรา เราเข้าใจอะไรบางอย่างที่ เป็นตามสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เป็นหรือไม่นะภาษาอังกฤษใช้คำว่า open your heart to us นะครับก็คือว่าขอให้เปิดใจกับข้าพเจ้าทั้งหลายที่เป็นคนที่เป็นผู้เชื่อแล้วก็มาบอกกับท่านทั้งหลายว่าอะไรผิดอะไรถูกและควรแก้ไขเปิดใจกับข้าพเจ้าเถิดนะฮะนี่คืออย่างแรกที่เปาโลพยายามจะบอกว่าช่วยเปิดใจหน่อยอธิบายด้วยความจริงใจนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เปาโลทำเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แค่ขออย่างเดียวนะเปาโลพยายามอธิบายเหตุผลในหลายๆสิ่งด้วยกันนะในที่นี้เปาโลอธิบายไว้สามประการด้วยกันบอกว่าทำไมถึงควรจะเปิดใจรับเปาโลนะฮะอย่างแรกคือบอกว่าเปาโลข้าพเจ้าไม่ได้ทำร้ายผู้ใดเลย เป็นความมหัศจรรย์มากคือเปาโลพยายามอธิบายเหตุผลเขาอาจจะเข้าใจผิดบางอย่างอาจจะมาหน้ามืดตามัวไปบางเรื่องอาจจะมีคนมาสุมไฟอาจจะมีคนมารวมตัวกันแล้วพยายามไปปฏิเสธเปาโลเพราะว่าเขามีผลประโยชน์อยู่ร่วมกันในบางอย่าง แต่เปาโลอธิบายให้คนเหล่านี้ฟังพี่น้องเอ่อมีเหตุการณ์ที่ ใครนะ เอ่อ เคยดูเรื่อง Dog Whispering ไหมครับ วิธีการเลี้ยงหมา หมาเนี่ยเวลามันโกรธมันจะเห่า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 จนมันมันพยายามจะทำร้ายคนวิธีการที่ Dog Whispering หรือว่าคนที่เป็นคนที่รู้รู้เรื่องหมาเนี่ยว่าจะทำยังไงกับมันเนี่ยต้องทำให้มัน ตระหนักได้คือว่าต้องไปตบมัน ทีหนึ่งมันก็จะหยุดเฉยๆหรือว่าต้องไปผลักมันทีหนึ่งที่อาจจะเป็นต้นขาข้างหน้าผลักมันทีหนึ่งมันก็เริ่มหยุดเห่ามันมานั่งนึกงงๆอยู่ตกลงมันทำไมฉันทำอะไรผิดไป วิธีการแบบเดียวกันเปาโลก็พยายามบอกเขาทั้งหลายที่ท่านเข้าใจอะไรบางอย่างที่มีความคิด เนกาทีฟหรือว่าความคิดแง่ลบกับข้าพเจ้าเนี่ยลองนึกดูดีๆดีไหมว่าข้าพเจ้าทำอะไรให้แก่ท่านนะฮะโดยเปาโลอธิบายอย่างนี้บอกว่า ข้าพเจ้าไม่เคยทำร้ายผู้ใดเลยนะท่านลองนึกดูที่ตอนข้าพเจ้าที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยมีแต่ช่วยคนข้าพเจ้าทำร้ายใครบ้าง ข้าพเจ้าเคยเอาไม้ไปตีหัวใครไหมข้าพเจ้าเคยไปด่าใครไหม ข้าพเจ้าเคยไปโกงใครไหม ข้าพเจ้าเคยทำอะไรที่ทำร้ายพวกท่านหรือเปล่าลองนึกดูดีๆข้าพเจ้าไม่เคยทำแล้วทำไมท่านโกรธข้าพเจ้าขนาดนี้นี่นี่สิ่งที่เปาโลพยายามบอกทำไมท่านปฏิเสธข้าพเจ้าได้รุนแรงขนาดนี้นะอันนี้ครับเปาโลก็พยายามบอกทั้งที่พยายามอธิบายเรื่องดีๆให้ฟังพยายามอธิบายว่าเหตุผลมันคืออะไรไม่มีใครทำไปไปทำแทนหรือบังคับใครได้จริงๆเนี่ยเราเพียงแต่อธิบายให้ฟังได้ว่ามันคืออะไรนะฮะเปาโลก็บอกว่า คิดดูดีๆลองนึกดูดีๆตั้งแต่เหตุการณ์ตั้งแต่ เข้ามาอยู่ในคริสตจักรไม่จะเป็นพี่เลี้ยงเป็นลูกแกะหรือเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยข้าพเจ้าเคยทำร้ายท่านในส่วนหนึ่งส่วนใดไหม เคยทำร้ายแบบไหนไหมเคยเคยโกงท่านไหมเคยแบบว่า ด่าท่านแบบไม่เสียเสียหายหายโดยที่ไม่มีเหตุผลนะเคยไหมเคยทำร้ายทำลายท่านไหมเคยหยิกท่านไหมเคยตบเคยตีเคยเตะเคยทำอะไรท่านหรือเปล่าถูกไหมครับข้าพเจ้าไม่เคยทำร้ายท่านเลยท่านโกรธข้าพเจ้าทำไมทำไมโกรธรุนแรงขนาดนี้ทำไมต้องโกรธแบบนี้ด้วย นี่คือสิ่งที่เปาโลให้เหตุผลและพยายามจะบอกกับคนที่โครินธ์นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเปาโลบอกว่า นอกจากนี้แล้วเนี่ยข้าพเจ้าไม่เคยล่อหลอกใครให้ไปทำความชั่วร้ายเลย ลองนึกดูดีๆว่าผมหลอกใครไหมข้าพเจ้าหลอกใครไหมพี่เลี้ยงเคยหลอกลูกแกะไหมว่าให้ลูกแกะไปทำอะไรบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ของพี่เลี้ยงเท่านั้นหรือว่าเพื่อผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างนะชวนให้คนไปทำชั่วแล้วทำให้เขาตกหลุกตกลงไปในความบาปทำให้เขาติดคุกทำให้เขาต้องไปค้ายาทำให้เขาต้องไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องชวนเขาไปปล้นธนาคารนะข้าพเจ้าเคยทำไหมสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นความชั่วร้ายถ้ามีช่วยบอกข้าพเจ้าหน่อยข้าพเจ้าไม่เคยทำเลยไม่เคยชวนคนให้ไปทำชั่ว แล้วมาโกรธข้าพเจ้าทำไมอันนี้คือสิ่งที่เปาโลพยายามอธิบายให้คนเหล่านี้ฟังนะฮะสิ่งที่สามที่เปาโลพยายามบอกก็บอกว่า ข้าพเจ้าเคยเอาเปรียบผู้ใดไหมในภาษาอังกฤษใช้คำว่า cheated ข้าพเจ้าเคยโกงท่านไหม ข้าพเจ้าเคยยืมท่านมาแล้วข้าพเจ้าไม่คืนไหม ข้าพเจ้าเคยหลอกหลอกล่อท่านให้เซ็นอะไรบางอย่างมาแล้วก็ทำให้ท่านตกเป็นหนี้หรือเปล่าข้าพเจ้าเคยทำอย่างนั้นที่ไหนข้าพเจ้าเคยหลอกลวงใครข้าพเจ้าเคยพูดไม่จริงเพื่อได้ผลประโยชน์จากท่านมาในทางหนึ่งทางใดหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรบางอย่างที่ สัญญาไว้แล้วไม่ทำอะไรบางอย่างที่มันมีอยู่ หรือใช้ประโยชน์จากท่านในทางที่ไม่ไม่ถูกไม่ควรมีหรือไม่ข้าพเจ้าเคยหลอกผู้ใดหรือไม่พี่น้องลองนึกดูว่าถ้าเปาโลพูดอย่างนี้เนี่ยแล้วคนที่เป็นคนโครินธ์เนี่ยเขาคงต้องกลับมานั่งนึกดีตกลงข้าพเจ้าโกรธเปาโลเรื่องอะไร <laughs> ตกลงผมโกรธเปาโลเรื่องอะไรเนี่ย ทำไมถึงต้องโกรธเปาโลทำไมต้องโกรธรุนแรงขนาดนี้ทำไมถึงต้องต่อสู้กันอย่างรุนแรงขนาดนี้นี่คือสิ่งที่เปาโลพยายามจะบอกกับคนเหล่านั้นคือไม่ได้แค่ทางใครทางมันนะคนโลกนี้ทางใครทางมันไม่อธิบายอะไรเลยถูกไหมครับ เปาโลนี่อธิบายให้ให้ฟังว่าผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยคุณคุณอธิบายให้ผมฟังหน่อยผมผิดเรื่องอะไรผมทำอะไรท่านขุ่นเคืองใจเรื่องอะไรบ้างที่มันเป็นอยู่อันนี้คือวิธีการของเปาโลที่พยายามที่จะกลับคืนดีกับคนเหล่านี้โดยความจริงใจด้วยความปรารถนาดีและต้องเปิดใจถูกไหมการเปิดใจมันทำให้เรารู้ว่าตกลงเนี่ยผมตั้งใจผิดตรงไหนอะไรผิดผิดผิดหรือไม่ถูกต้องอะไรก็พูดคุยกันแล้วถ้าผมยังเข้าใจตรงไหนผิดอยู่บอกผมมาเลยผมจะได้เข้าใจผมจะได้รู้ผมต้องแก้ตรงไหนบ้างอะไรแบบนี้คือท่าทีของผู้นำที่พยายามจะแก้ไขและบอกเปิดใจต่อกันนี่คือสิ่งแรกคือมีความจริงใจที่มีต่อกันอยู่ไม่ใช่ปกปิดบางอย่างไว้แล้วหลบซ่อนเอาไว้แล้วไม่บอกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าในหลายๆเรื่องพยายามทำมุก มุบมิบอะไรบางอย่างสอนที่หนึ่งอย่างหนึ่งสอนอีกที่หนึ่งอย่างหนึ่งอะไรเปาโลทำแบบนี้หรือไม่เปาโลก็พยายามอธิบายให้ฟังในลักษณะนี้นะอันนี้คืออย่างแรกก่อนคือ คนจะคบกันได้ต้องมีความจริงใจต่อกัน ต้องมีความปรารถนาดีต่อกันต้องมีความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันต้องมีความรู้สึกว่ารับกันและกันได้ด้วยบนพื้นฐานแห่งใจอ่ะมันไม่ใช่ด้วยพื้นฐานแห่งผลประโยชน์ถูกไหมครับ ตั้งคอรอมอปัจจุบันนี้มันผลประโยชน์ล้วนๆถูกไหมที่เราเห็นอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาอีท่าไหนนะมันเป็นผลประโยชน์อ่ะถ้าผลประโยชน์ขัดกันก็ตัวใครตัวมันถูกไหมครับในปัจจุบันนี้ก็เราเป็นคริสเตียนแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่เปลี่ยนท่าทีของเราใหม่ไม่ใช่ใครที่ ไม่เห็นไม่ตรงกับเราเราก็ตัดเขาออกจากชีวิตของเราไปหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีไม่งามกับเขาทั้งหลายเหล่านี้แล้วปรารถนาที่จะคืนดีต่อกันช่วยเหลือกันและกันนี่คือท่าทีแห่งการเปิดใจต่อกันด้วยความจริงใจถูกไหมครับอ่ะพี่น้องพูดพร้อมกันเปิดใจต่อกัน เอเมนเชื่อว่าท่านจะเป็นอย่างนั้นนะครับสิ่งที่สองนะครับนอกจากเปิดใจต่อกันแล้วเนี่ยมีคนพยายามเปิดใจอยู่ข้างล่างนะฮะมีรูปหัวใจเปิดอยู่หลายดวง <laughs> เปิดใจนะสิ่งที่สองนะครับนอกจากเปิดใจต่อกันแล้วพี่น้องลองดูเปาโลนี่สุดยอดมากจริงๆนะผมไม่ไม่รู้ว่าถ้าเป็นไม่ใช่คริสเตียนคงไม่มีใครทำแบบนี้ได้จริงๆนะฮะสิ่งที่สองเปาโลบอกว่า ห่วงใยผูกพันคือนอกจากเปิดใจอธิบายให้ฟังแล้วเนี่ยสิ่งที่เปาโลทำต่อไปไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับเปาโลมีความรู้สึกปรารถนาดีต่อเขาคือพยายามอธิ เห็นแก่เขาด้วยว่าตกลงเขาเขาจะคิดยังไงนะเขาจะคิดยังไงกับเรานะคือไม่ได้อธิบายอย่างเดียวนะแต่พยายามคิดแทนเขาด้วยว่าเขาจะคิดยังไงกับเปาโลถูกไหมครับคือหลายๆคนเนี่ยเวลาที่ท่านมีปัญหากับใครแล้วท่านไปอธิบายความเห็นให้เขาอธิบายให้เขาฟังเนี่ยท่านอธิบายเพียงเหตุผลและท่านจบแค่นั้นหรือไม่ ใช่ไหม เวลาที่เราอยากจะให้ใครคืนดีกับเราเนี่ยเราอธิบายเหตุผลแล้วคุณจะเข้าใจหรือคุณไม่เข้าใจเรื่องของคุณผมผมมาอธิบายนี่ก็เยอะขนาดนี้แล้วนะคุณจะเข้าใจหรือไม่เป็นเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผมคือถ้าเป็นแค่นี้แล้วเราสนใจเขาอย่างนั้น แล้วถ้าเขาสัมผัสได้นะเขาจะกลับมาคืนดีกับเราไหม <laughs> พี่ลองลองนึกดูดีๆผมอธิบายแล้วผมถูกแล้ว คุณจะเข้าใจหรือไม่เรื่องของคุณ เฮ้ย พูดอย่างนี้ได้เหรอ <laughs> พูดอย่างนี้มันจะคืนดีกันยังไงอะ ถูกไหมครับมันไม่ได้ไงมันต้องมีความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าเปาโลไปไมค์ที่สองคือนอกจากอธิบายด้วยความเข้าใจว่าผมคุณเข้าใจอะไรผมผิดหรือเปล่าไมค์ที่สองคือว่าที่พูดอย่างนี้เนี่ยเพื่อเป็นการรักษาใจของคนที่เราพูดด้วยกับเขาถูกไหมครับพยายามช่วยเหลือเขาในวิธีคิดของเขาบอกว่าข้าพเจ้าพูดอย่างนี้เนี่ยนะไม่ได้เป็นการปลักปลำท่านทั้งหลายเลยว่าท่านทั้งหลายคิดชั่วร้ายกับข้าพเจ้าทั้งหลายคิดไม่ดีเลยแม้ว่าเขาจะคิดก็ตามนะแต่ว่าเปาโลพยายามจะพูดในความหมายคือว่าพูดอย่างนี้เพื่อให้ท่านรู้สึกว่าท่านไม่ได้ทำอะไรที่ชั่วร้ายกับข้าพเจ้า คือพยายามให้คุณค่ากับคนน่ะให้ห่วงใยรักผูกพันบอกว่าไม่ได้เป็นการปลักปลำท่านนะว่าท่านทำนู้นนี้นั่นต่างๆแล้วไม่ยอมแก้ไขเลยอาจจะมาจากความไม่เข้าใจก็ได้อาจจะมาจากคนมาใส่ร้ายก็ได้มาจากคนที่มารวมพลังกันรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปตีสีดีเป่าใส่ไข่ต่างๆมากมายแล้วทำให้คนมาโกรธเปาโลก็ได้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรผมไม่ปลักปลำท่านแต่ว่าผมอธิบายท่านฟังในความจริงเห็นไหมเปาโลนี่พยายามเป็นคนน่ารักขนาดไหน พยายามตั้งใจมากเลยนะ พูดคุยกับลูกแกะของเราในลักษณะวิญญาณเดียวกับเปาโลที่มีอยู่ถูกไหมครับข้าพเจ้าไม่ได้ปรักปรำท่านเลยนะไม่ได้ทำอย่างนี้เลยนะสิ่งที่สองบอกต่อไป ในความผูกพันบอกว่าท่านทั้งหลายอยู่ในใจของเราทีเดียวโอ้โหพูดถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายพูดกับผู้หญิงอย่างนี้ใจละลายเลยถูกไหมครับ ข้าพเจ้าอยู่ในใจของข้าพเจ้า ท่านทั้งหลายอยู่ในใจของข้าพเจ้าอยู่ตลอดเวลาวันเวลาแห่งชีวิตข้าพเจ้าไม่เคยคิดทำร้ายท่านทั้งหลายเลย คือพยายามบอกกับคนที่เขาคิดอคติกับเราอะ คือนอกจากในส่วนแรกอธิบายไปหลายเรื่องว่าท่านอธิท่านท่านอะไรบางอย่างแล้วท่านผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยท่านลองนึกดูดีๆมีอะไรบ้างที่ท่านเป็น มีปัญหากับผมเลยลองนึกดูดีๆมันเป็นปัญหาจริงหรือไม่อันนี้อันที่หนึ่งถูกไหมอันที่สองพยายามบอกว่ามีความรักความห่วงใยผูกพันต่อกันไม่ได้ปักปำท่านนะผมไม่ได้ปักปำในสิ่งใดสิ่งใดเลยนะและท่านทั้งหลายเนี่ยอยู่ในใจของผมแม้ว่าท่านจะโกรธผม แม้ท่านจะรู้สึกว่าปฏิเสธผมแต่ว่าท่านอยู่ในใจของผมนะ คือเป็นความรู้สึกว่าปรารถนาดีอ่ะอยากจะช่วยเหลือ คือถ้ามีความความปรารถนาดีมีความรู้สึกอย่างนี้แล้วคนสัมผัสได้จริงๆนะคนเขาจะหนีเราไปไหม อาจจะเข้าใจไม่ตรงกันนะแต่เขาเข้าใจเขาจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเรารักเขาอะ เราห่วงใยเราปรารถนาดีกับเขาถูกไหมครับท่านทั้งหลายอยู่ในใจของข้าพเจ้าโอ้โหเปาโลเขียนหวานมากเลยนะฮะเป็นแบบนี้ อยู่ในใจของเราทีเดียวนะครับสิ่งที่สามที่บอกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นหรือแม้ว่าจะตายเนี่ยข้าพเจ้าก็จะไม่ทิ้งท่าน โอ้มันสุดยอดมากจริงๆถูกไหมแม้ว่าเขาจะปฏิเสธเราแม้ว่าเขาจะดูถูกเราแม้เขาจะไม่ยอมรับเราแม้ท่านก็ยังอยู่ในใจของข้าพเจ้าเสมอ โอ้มันอัศจรรย์มากจริงๆทำไมทำได้ขนาดนี้ คือถ้าเป็นท่านเนี่ยท่านท่านหยุดไปตั้งแต่ตอนไหนครับ <laughs> ท่านหยุดไปตั้งแต่ตอนทางใครทางมันแล้วถูกไหมครับ <laughs> อธิบายคงไม่มี <laughs> มาเห็นแก่เขาคงไม่มานะครับ ไม่มีแบบนี้นะฮะนี่คือวิธีคือมันเป็นวิญญาณของคนที่มีพระเจ้าอยู่ในหัวใจแบบที่รักคนแบบพระเจ้ารักคนอ่ะ มันเป็นแบบเนี้ยถูกไหม จะเป็นหรือจะตายไม่ว่าจะยังไงข้าพเจ้ายังปรารถนาที่จะดูแลท่าน ข้าพเจ้ายังปรารถนาที่จะห่วงใยท่านทั้งหลายอยู่เสมออันนี้คือท่าทีความรักความผูกพันความห่วงใยที่มีต่อคริสตจักรที่โครินธ์นะครับ นอกจากอันที่สองแล้วเนี่ย มันมีไมค์ที่สามด้วยไปที่สองนี้ก็ยากแล้วใช่ไหมครับ <laughs> มีไมค์ที่สามอีกพี่น้องลองดูด้วยกัน อันที่สามเนี่ยเปาโลหนุนใจคนที่โครินธ์ด้วยนะครับ ก็คือ เปาโลพูดยังไงบอกว่าข้าพเจ้าพูดอย่างไว้ใจท่านมาก คือในส่วนที่สองเนี่ยพูดถึงความรู้สึกว่าห่วงใยความรู้สึกของเขา ส่วนที่สามเนี่ยพูดถึงความรู้สึกยกชูชีวิตของคนนะทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยเขาเป็นคนมีค่านะ เขาเป็นคนที่มีคุณค่าจริงๆข้าพเจ้าพูดอย่างไว้ใจท่านมาก นอกจากคำว่าไว้ใจท่านมีคำขยายด้วยคำว่ามากด้วยนะพี่น้อง <laughs> โอ้ทำไมเขียนได้มากมายขนาดนี้ข้าพเจ้าไว้ใจท่านมากแม้ว่าท่านจะปฏิเสธสิทธิอำนาจของข้าพเจ้า แม้ว่าท่านจะไม่ยอมแก้ไขในส่วนที่ข้าพเจ้าพูดมาแล้วสามสิบแปดครั้ง <laughs> แม้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นทวงมาแล้วสามสิบแปดครั้งในสิ่งที่ท่านต้องทำแต่ท่านไม่ยอมทำอะไรประมาณนี้นะ ข้าพเจ้ายังไว้ใจท่านอยู่ผมไว้ใจได้ยังไงพี่น้อง เราไว้ใจได้ไหม เออมันจะไว้ใจได้ยังไงอ่ะมันทำผิดแล้วผิดอีกนะ มัน มันเกินมันเกินไปแล้ว <laughs> มันไม่น่าจะไว้ใจแล้ว พี่น้องทำไมท่านถึงไว้ใจคนได้และในในภาคแห่งความเป็นจริงด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะในทฤษฎี ในความเป็นจริงทำไมท่านไว้ใจคนที่ท่านเขาทำผิดกับท่าน เพราะว่าอะไรครับ เราไว้ใจในพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของคน ทุกคนทำบาปหมดนะครับท่านก็ทำผมก็ทำ <laughs> ไม่มีใครดีพร้อมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมถ้าเรารอคนทำดีทุกประการแล้วเราจะเชื่อใครได้บ้างอะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วและเราไว้ใจคนในส่วนแม้ว่าส่วนนี้เขายังไม่แก้แต่ผมเชื่อว่าถ้าพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาเขาจะแก้ในวันหนึ่งวันใด มันหวังใจในชีวิตของคนอะ ผมผิดอยู่ผมรู้สึกว่าดาวมากขนาดนี้ผมมีคนมาพูดขนาดนี้ผมรู้สึกว่าวันนี้ใจผมพองโต เรื่องอะไรผิดไปผมยกหมดเลยไม่มีละ กลับคืนดีเลยถูกไหมครับไว้ใจท่านมากไว้ใจเพราะว่าแม้ว่าไม่เปลี่ยนวันนี้ผมเชื่อว่าพระจะเปลี่ยนในวันต่อไปพระเจ้าจะอยู่ในชีวิตของท่านและพระเจ้าก็อยู่ในชีวิตของผมผมมีประสบการณ์อย่างนี้มาเช่นเดียวกันและผมรู้ว่าพระเจ้าไม่เคยทิ้งใครไป พระเจ้าไม่เคยปล่อยใครไว้พระเจ้าจะช่วยเหลือเราให้เราสามารถแก้ไขในบางสิ่งบางอย่างได้ ข้าพเจ้าไว้ใจท่านมากโอ้โหพูดอย่าง หนักแน่นมีคำขยายด้วยคำว่ามากอีกตัวนึงนะ ไม่ได้ไว้ใจเฉยๆนะไม่ได้ไว้ใจแบบผ่านๆไปไว้ใจท่านมาก ไว้ใจในพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของท่านนะครับอันนี้คือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดนะครับ ตอนต่อไปนะครับ หนุนใจสิ่งที่สองที่เปาโลหนุนใจคนเหล่านี้ซึ่งหลายๆคนบอกว่าเป็นกบฏนะ <laughs> เปาโลหนุนใจหนุนใจเขาบอกว่าข้าพเจ้าภูมิใจในท่านทั้งหลาย มีคำขยายว่าจริงๆภูมิใจในท่านทั้งหลายจริงๆพี่น้องภูมิใจได้ยังไงเวลามีความขัดเคืองขุ่นแค้นใจซึ่งกันและกัน คือทุกคนทุกคนนั้นมีส่วนที่ข้อที่ผิดพลาดแต่ทุกคนก็มีส่วนที่ดีด้วยจริงไหม เราเราให้มันอย่างยุติธรรมดีไหมดูในส่วนที่ดีของเขาด้วยดีไหมครับเขามีส่วนที่ดีด้วยจริงไหม และส่วนที่ดีของเขาเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันก็ยังทำให้หลายๆอย่างมันผ่านไปได้นะแม้ว่าส่วนที่เสียมันก็ยังมีต้องแก้ไขกันไปพระเจ้าไม่เคยใช้คนที่สมบูรณ์นะ คนที่สมบูรณ์ไม่มีใครสมบูรณ์แล้วถ้ารอจนสมบูรณ์คนนั้นจะไม่มีทางที่ให้พระเจ้าใช้ <laughs> คนที่ดีแล้วจะมาให้พระเจ้าใช้ทำไมถูกไหมครับ พระเจ้าใช้คนทั้งทั้งหลายเหล่านั้นแหละที่รู้ตัวว่าข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์แหละข้าพเจ้าเป็นคนบาปและข้าพเจ้าผิดพลาดอยู่ข้าพเจ้าถึงต้องพึ่งพระเจ้าไงครับต้องให้พระเจ้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของข้าพเจ้าแก้ไขในส่วนที่ข้าพเจ้ายังไม่ดีข้าพเจ้าภูมิใจในท่านทั้งหลายจริงๆในหลายๆเรื่องที่ท่านมารวมตัวกันในที่นี้นั้นก็เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกท่านทั้งหลายมาไม่ใช่ผม ไม่ใช่ บุญคุณของผมไม่ใช่ความสามารถของผมไม่ใช่ความดีของผมไม่ใช่ใครทั้งหลายที่มีเป็นพี่เลี้ยงหรือใครก็แล้วแต่ไม่ใช่เขาทั้งหลายจะเป็นเพราะพระเจ้านำเข้ามานะ ต้องให้เกียรติกับพระเจ้าในชีวิตของเขาแล้วก็ต้องให้คุณค่ากับเขาอย่างดีข้าพเจ้าภูมิใจในท่านทั้งหลายเพราะว่าสิ่งดีต่างๆที่ท่านเคยทำมามีใครไม่เคยรับใช้พระเจ้าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไหม ไม่มีนะทุกคนเคยรับใช้พระเจ้าในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอเพราะพระเจ้าอยู่ในชีวิตของท่าน ถ้าพระเจ้าอยู่ในชีวิตของท่านท่านจะรู้ว่าท่านต้องทำอะไรบางอย่างท่านจะมีชีวิตไม่เหมือนเดิม <laughs> ถูกไหมเราเคยประกาศกับคนมากมายว่าพระเจ้าดีอยู่นะถูกเขาเอาเอาอะไรบางอย่างที่เป็นคำพูดที่ไม่ดีมาพูดกับเราบ้างหรืออะไรบางอย่างแต่เราเคยประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเราเคยช่วยคนหลายๆคนเราเคยอธิษฐานเผื่อคนหลายๆคนเราเคยช่วยเหลือเขาในเวลาที่เขายากลำบากเราเคยหนุนใจเขาเราเคยสอนพระคัมภีร์เคยทำอะไรต่างๆมากมายเราก็มันส่วนดีมันยังมีอยู่ไงช่วยเห็นส่วนดีของเขาหน่อยด้วยเหมือนกับที่เปาโลเขาเห็นถูกไหมครับข้าพเจ้าภูมิใจเนี่ยโอ้โหใช้คำว่าภูมิใจมีความรู้สึกว่าวันนี้ลอย วันนี้ชีวิตของข้าพเจ้าพองโตข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าใจฟูในวันนี้แม้ว่าผิดอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเขาไม่ได้ถือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นโทษเหมือนที่พระเจ้าถูกไหม พระเจ้าไม่ได้ถือโทษนะพระเจ้าให้ความผิดบาปนั้นห่างไกลไกลเหมือนตะวันตกกับตะวันออกห่างกันขนาดไหนถ้าท่านตั้งใจกลับใจใหม่พระเจ้ายกโทษเลยทันทีถูกไหมครับ ข้าพเจ้าภูมิใจในท่านทั้งหลายเพราะว่าท่านทั้งหลายมีส่วนท่านทั้งหลายมาอยู่ในคริสตจักรมานั่งอยู่ที่นี่อย่างน้อยท่านได้อ่านจดหมายของข้าพเจ้าอย่างน้อยท่านได้ฟังสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดถ้ายังเปิดใจมาอ่านเปิดใจมาฟังไง ถูกไหมไอ้คนที่ปิดใจไม่เอาแล้วเลิกตัวใครตัวมัน <laughs> แต่ว่าท่านยังเปิดใจท่านยังยินดีที่จะมารับฟังสิ่งที่ข้าพเจ้าพูดข้าพเจ้ายังภูมิใจในสิ่งที่คุณความดีที่ท่านยังตั้งใจดีอยู่ที่มีถูกไหมครับอันนี้คือสิ่งที่สองนะครับหนุนใจชูใจนะฮะสิ่งที่สามบอกว่าข้าพเจ้าได้รับความชูใจอย่างบริบูรณ์ คืออันนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากก็คือ ผมรู้สึกผมภาคภูมิใจในคนหลายๆคนแม้ว่าหลายคนจะไม่ได้แก้ไขแม้ว่าหลายๆคนยังไม่ได้ตอบสนองแต่ก็มีหลายๆคนที่ตอบสนองมีหลายๆคนที่แก้ไขชีวิตของเขาและชีวิตของแต่ละคนนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆในวันต่อวัน จริงไหม คือไม่ว่าอะไรถ้าพระเจ้าอยู่ในชีวิตของท่านท่านจะดีขึ้น ท่านจะเปลี่ยนท่านจะไม่เหมือนเดิมวันนี้กับวันก่อนมันไม่เหมือนเดิมมันไม่มีทางเหมือนเดิมมีพระเจ้าอยู่จะเหมือนเดิมได้ยังไง <laughs> จริงไหม ข้าพเจ้าได้รับความชูใจอย่างยิ่งและขยายคำด้วยคำว่าความชูใจอย่างบริบูรณ์บริบูรณ์ได้ยังไงบริบูรณ์มันไม่ได้เกิดจากความคิดของข้าพเจ้าแต่เกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่รู้ว่าพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่และทุกเหตุการณ์นั้นไม่เคยเกินพระหัตถ์ของพระเจ้าไปได้พระเจ้ายังรอเวลาพระเจ้ายังให้โอกาสคนเหมือนอย่างที่พระเจ้าให้โอกาสเราเราก็ให้โอกาสคนอื่น จริงไหมมันเป็นภาพแบบนี้ที่คริสเตียนมันถึงมีวิธีคิดที่มันไม่เหมือนกับวิธีคิดแบบว่าตั้งแต่เริ่มแรกมาคือตัวใครตัวมัน <laughs> มันไม่มีนะของเราต้องมาถึงจุดสุดแบบไปจนสุดอะสุดทางอะเป็นแบบนี้ที่พระเจ้านำชีวิตของเรามาถูกไหมครับมีความชูใจและมีความชูใจอย่างบริบูรณ์เพราะรู้ว่ามันไม่มีทางไหนที่ข้าพเจ้าจะทำได้ดีกว่าเท่านี้แล้วคือมันมีผิดพลาดมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าทำได้และข้าพเจ้าทำเต็มเต็มที่สุดความสามารถแล้วที่เหลือฝากไว้กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในฟ้าสูงสุดมันทำได้แค่นี้เองพี่น้องทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม ถ้าทำไม่ได้มากกว่านี้ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็รู้สึกก็ชื่นชมยินดีไงถ้าทำได้มากกว่านี้ก็ไปทำ <laughs> ถ้าทำไม่ได้แล้วหมดแล้วไงมันจะทำอะไรอีกถูกไหมครับถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรก็ไปทำเสียอะไรประมาณนี้สิ่งที่ดีที่ควรจะทำนะฮะสุดท้ายที่เป็นคำหนุนน้ำใจที่เปาโลหนุนน้ำใจชาวโครินธ์นะครับบอกว่า ในความยากลำบากของเราทุกอย่างข้าพเจ้ายังมีความปิติยินดีอย่างเหลือล้น นะครับก็คือว่าแม้ว่าจะเจอความทุกข์ยากหลายๆอย่างที่ท่านทั้งหลายนั้นมามาระดมใส่ข้าพเจ้ามาลุมข้าพเจ้าในหลายๆเรื่องเนี่ยข้าพเจ้ายังมีความปิติตรงนี้ไม่ได้อธิบายนะว่ามาจากคนเหล่านั้นที่เขาทำกับเปาโลแต่ว่า คนเหล่านั้นเขาคงเห็นว่าเขาทำอะไรกับเปาโลบ้างอ่ะเพราะว่าหลายๆครั้งเขาทำเอง คนเหล่านั้นเขาคงรู้นะฮะในความยากลำบากของเราทุกอย่างนั้นข้าพเจ้ายังปิติยินดีอยู่อย่างเหลือล้นข้าพเจ้ายังมีความภาคภูมิใจว่ามันเป็นทางที่มันต้องผ่าน ในหลายๆครั้งนั้นนะพี่เลี้ยงกับลูกแกะก็เป็นแบบนี้เลยคือลูกแกะนั้นมีหลายเรื่องที่มาดั้มใส่พี่เลี้ยงที่มีอยู่แต่ถ้าพี่เลี้ยงยังจริงใจอยู่เขาจะรู้ว่าพี่เลี้ยงรักเขา พี่เลี้ยงยังห่วงใยเขายังไม่ปล่อยเขาไปยังพยายามไปตามเขากลับมาเป็นความรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจทุกคนต้องเจอหมดนะครับตอนเราไปประกาศเรื่องราวพระเจ้าให้คนฟังใหม่ๆหลายครั้งเราก็ยีเราก็รู้สึกว่า คือคนมาประกาศกับเราเราก็มันไม่จริงมั้งทำไมไปเชื่อแบบนั้น <laughs> เชื่อได้ยังไงเนี่ยอะไรแบบนี้มีหลายเรื่องที่มาถึงชีวิตของเราแค่นี้ก็เชื่อเลยหรืออะไรแบบนี้ คือเราก็โดนมาหลายครั้งเหมือนกันเราก็เคยทำอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันถูกไหมครับทำไมเราไม่เปิดใจดูบ้างการเปิดใจนั้นจะทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ที่ไม่ได้ตั้งแต่ตอนต้นก็ตัวใครตัวมัน <laughs> ทางใครทางมันเนี่ยตอนต้นเราลองเดินมาสุดทางดูชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเราจะไม่เหมือนเดิมเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นความปิติยินดีจะมาถึงชีวิตของเราแม้ว่าความยากลำบากมันมีอยู่เสมอในโลกใบนี้แต่เรารู้ว่าเราจะปิติยินดีได้แม้ว่ามีความยากลำบากที่มีอยู่เพราะเรารู้ว่ามันเป็นธรรมชาติในชีวิตโลกใบนี้ไม่มีทางไหนในโลกใบนี้ที่จะไม่ต้องเจอความทุกข์ยาก คนในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นคนเชื่อหรือไม่เชื่อ ทุกคนเจอความทุกข์ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็วิธีการที่เราเผชิญนั้นไม่เหมือนกับคนอื่น เราไม่ได้ปฏิเสธว่า เดี๋ยวไม่ไม่จริงหรอกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นไม่ไม่ต้องไปสนใจอะไร อย่าไปคิดถึงมันมันก็จบมันไม่จบนะครับ มันยังอยู่กับเราอยู่วันต่อวันที่มันมีอยู่ชีวิตของเราเราสู้กับมัน เราอยู่ในปัญหาและเรามีความชื่นชมยินดีกับปัญหานั้นได้ เพราะเรารู้ว่าเราควรจะคิดยังไงกับมันควรจะแก้ยังไงกับมันดี ปัญหามันมีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้ปล่อยบอกว่ามันไม่มี ไม่ได้มีไว้แล้วบอกว่ามันมันไม่ไม่ไม่จริงหรอก เราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ เราทำโดยเราคิดจริง ๆ ว่าอะไรถูกอะไรผิด เราทำยังไงทำดีที่สุดแล้วเรายังมีอะไรที่แก้ได้อีกบ้าง แล้วเราเผชิญกับมันด้วยความภาคภูมิใจว่าใช่เลยเราไม่ได้หลบ เราไม่ได้ซ่อน เราไม่ได้ หลีกหลีกเลี่ยง แต่เราพยายามจัดการให้มันดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในฐานะคนของพระเจ้า ในความดีความงามที่เรามีที่พระเจ้าสร้างเรามาในพระฉายของพระองค์เราตอบสนองอย่างดีที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้แล้วจริง ๆ นะครับ อันนี้คือวิธีการของเปาโลที่แก้ไขในความขัดแย้งที่มีในการที่คนปฏิเสธชีวิตของเปาโล แล้วก็มีหลายๆเรื่องที่เปาโลพยายามจะสอนคนเหล่านี้ เราควรจะมีใจอย่างเปาโลให้เปาโลเป็นต้นแบบ เป็นคนหนึ่งที่นำใจในความขัดแย้งที่มีนั้นจะแก้ไขอย่างไรบ้าง เรียนสติปัญญาขอสติปัญญาจากพระเจ้าและช่วยเหลือเราในเหตุการณ์นี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพร